ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ สนับสนุนโดยร้านนัดการ์ด Mega Plaza ชั้น 5 จำหน่ายการ์ดเกมและ accessory มากมาย นึกถึงการ์ดเกม นึกถึงร้านนัดการ์ด Mega Plaza ชั้น 5 หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง Shopee ร้านนัดการ์ด
สวัสดีครับ พบกับพี่หนึ่งครับ Up to Gu นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ Open Box นะครับ Starter ที่พี่หนึ่งรอคอยมานานเนิ่นนานนะฮะ <laughs> กับ V Starter Deck เปลี่ยนฐาน เปลี่ยนฐานอะไร เปลี่ยนผ่าน <laughs> รีโมทแบตหมดเงี้ยต้องเปลี่ยนฐาน โอเค นี่คือ Starter Deck SCFT นะครับ คือรหัสของเขานะครับผม ซึ่งในนี้ก็มี V มาพร้อม V Star ทุกกล่อง คือ V อ่ะได้ V แน่ ๆ แล้ว แล้วก็ต้องมี V Star หรือ V Max มีทุกกล่องแน่นอนเรามาดูกันว่า มันจะเป็นแบบ rate มันจะประมาณไหนนะ อยากจะรู้มาก ๆ เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิด 1 แถวนะครับผม 10 กล่อง มาดูกันว่า 10 กล่องนี้พี่หนึ่งจะดวงจะเป็นยังไงนะฮะเปิดเลยแล้วกัน มาดูข้างๆกันดีกว่า ก่อนเปิด เราเห็นกาเซีย เราเห็นซาเชียน เราเห็นลีเฟีย เราเห็นซามาเซนต้านะครับ แล้วก็ หน้าเหมือนกัน แล้วก็หน้ากล่องมาดูหน้ากล่องดีกว่า นี่หุยนี่กล่องสวยงามสีขาวโพลนอ่ะมา นี่ หน้ากล่องเขาจะเป็น ซาเชียน ซาเชียน แล้วก็มีเป็น เซราโอล่า ซามาเซนต้า ดีท็อกซี่ แล้วก็เป็น โรตอม นี่สามตัวสามตัวสามตัวมา เอ้ยไม่ใช่สามตัวห้าตัว มาดูกล่องแรกกันเลยดีกว่า ตอนเนี้ยพี่หนึ่งอ่ะอยากเล่น deck ลีเฟีย หรือไม่ก็ไคลิกี้ <laughs> เห็น spoil มาแล้วนะ spoil บอกว่า มันมีไคลิกี้ มีไดเคนคิ แล้วก็มีริซาดอนที่เป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวใหม่ แต่ว่าไดเคนคิเนี่ยเขาจะได้ Dark Patch ส่วนไคลิกี้น่าจะได้เป็น อีเตอร์กล้าหาญ ส่วนลิซาดอนน่าจะเหงาสุด เพราะว่าไม่ได้อะไรใหม่เลย <laughs> โอเค มาเรามาดูกันว่ากล่องนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมมาเปิดเลย ไม่รอช้า นี่นี่เปิดเลย ไป มานะครับ มาดูกันว่า กล่องแรกจะเป็นอย่างไร ดึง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 ตึงอุ้ย อะไรอ่ะชอนซี่ ไฟฟ้าว่ะ เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์ของ Starter Deck ครับ ไม่มีมีดไม่ได้เล่นครับ ไฟฟ้าเนี่ยจะมีให้เราลุ้นอยู่คือเซราโอล่ากับโลตอม มาดูกันว่าได้อะไรเซราโอล่าหรือโลตอม มาดูกัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหุยเซราโอล่าและเป็น VMAX และไหนว่า V Star อ้าว แปลว่าได้ แค่V Star หรือ V Max เท่านั้น เย็นแค่ อ่ะมาดูข้างหลังครับมีอะไร นี่ก็เป็นแบบโปเกมอน ใดๆพลังงานเหล็กเป็นนี่ปึ๊บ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  มีซานะมีโจรมีงานวิจัยมีคำสั่งบอส แล้วก็มีความทะเยอทะยานชิโรนะมีฮิกานะแล้วก็อุ้ยนี่ผ้าคลุมใบไม้กันฝน ใบนี้เก่งนะวันนี้บอกว่าโปเกมอน V Star V Max ที่ติดการ์ดนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์เมื่อฝ่ายตรงข้ามนำการ์ด support มาใช้แปลว่า โปเกมอน V Star หรือ V Max เนี่ยจะไม่โดนบอสไม่โดนเซเลน่า ไงเฟี้ยวอ่ะ ต่อกล่องที่2กล่องที่2รึดนี่ คอนเซปต์ starter ครับผมไม่ใช่มีดไม่ได้เล่นนะ ปึ๊บ มาดูกันว่าได้อะไร <laughs> 1 2ปึ๊บเฮ้ย พลังจิต ธรรมะธรรมะ ธรรมะธรรมะครับผม มาดู กันว่าธรรมะธรรมะจะให้อะไรเราน่าจะเป็นไอ้นี่ปะนัชชี่ปะ ดูสินัชชี่จริงด้วย ได้มิวทูด้วยเนี่ย ได้อะไรอีกอะ ปึ๊บปึ๊บนี่ได้ซูเปอร์บอลได้ไฮเปอร์บอล ได้เครื่องช่วยเรียนรู้ไว้ทำอะไรวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้เป็น ดีออกซิน VMAX ธรรมะธรรมะเป็นดีออกซิน VMAX แล้วข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังเป็นน้ำ น้ำได้อะไรเปล่าปึ๊บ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 ได้เป็นคีบานาครับผม ครับมาดูกันต่อโอเค ต่อไปมาดูกล่องนี้กันว่าจะเป็นอะไรลุ้นว่ะปึ๊บปึ้งพิกาชู นี่นะมีพิกาชูด้วยเหรอ พิกาชู มันจะเป็นอะไร เซราโอล่าหรืออะไร หรือโรตอม เมื่อกี้เนี้ยไอตัวเนี้ยมันเป็นเซราโอล่าเว้ยเป็นเซราโอล่า VMAX เว้ย มีโอกาสที่จะเป็นโรตอม มีโอกาสที่เป็นโรตอมสูงมากดูสิเป็นอะไร ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยมีแวทลปึ๊บปึ๊บนี่มีเทือกเขาแห่งพายุด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นเซราโอล่า V-Star เอ้ย เป็น V-Star ทุกคน นี่ V-Star อ๋อ เฟี้ยวแล้วมาดูข้างหลังข้างหลังเป็นมืดว่ะ ข้างหลังมันมืดเป็นความมืดนี่มีไปแอปโซด้วยมีอะไรแบบ มีบวรุณมีปึ๊บปึ๊บสานะมีจุนมีการวิจัยมีบอสมีทุกใบเลยว่ะหุ้ยโหมีทั้งเซเลน่ามีทั้งนี่เลยอะ ผ้าคาดแห่งความแน่วแน่ ไอ้เข็มขัดแห่งความแน่วแน่โคตรเฟี้ยวเลยอะ มาวางไว้พิกาจูนะได้นี่นะ ได้เซราโอล่า V-Star นะต่อ ปึ๊บมาดูกันว่าอันนี้อะไร ดึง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  เฮ้ย อะไรอ่ะ โวทารอส เฮ้ยนี่ไฟฟ้ามา3แบบแล้วเนี่ยไฟฟ้ามา3แบบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โวทารอสเป็นไรอ่ะ ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็น่าจะเป็นอันนี้ไหมโรตอมไหม ถ้าเป็นโรตอมนี่แบบกล่องนี้คือกล่องแห่ง พลังงานไฟฟ้านะ <laughs> ใครจับแถวนี้เนี่ยไฟช็อตตายห่าเลย มาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผม เหมือนเดิมนะฮะคอนเซปต์ของ starter โปเกมอนนะฮะไม่มีมีดไม่ได้เล่นมา แพ็คแน่นหนาเหลือเกินมาพร้อม ดู ปึ๊บได้เป็นนี่มีวันพาจิด้วยวิวันพาจิตัวนี้เก่งนะ พี่หนึ่งชอบวันพาจิตัวนี้มันบอกว่าถ้าวางบน bench เนี่ยมันจะสามารถหยิบ Master Ball หรือว่า Super Ball น่ะได้สูงสุดอย่างละหนึ่งใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราขึ้นมือ โคตรเก่งเลย เฮ้ยแล้วนี่ก็เก่ง ได้พาวันที่เก่ง วิโอ้โหอะไรเนี่ย ทำไม item ติดมันเยอะขนาดเนี้ย อ๋อรู้แล้ว item ติดที่เยอะอย่างงี้น่าจะใช่แหละ โลตอมจู่โจมครั้งเดียวนี่ไงนี่จู่โจมครั้งเดียว แล้วดูข้างหลังข้างหลังเป็นพืชนะเป็นหญ้าดูดิมันได้อะไร อุ้ยมีบอลทุกกล่องเลยว่ะได้เป็นคีบันนะโอเค อันนี้คือ โรตอมตอนนี้เราได้4แล้วได้4แล้วเดี๋ยวเราขยับกล่องที่6เลขที่ออกจะเป็นอะไร กล่องที่6เลขที่ออกมาดูกัน ปึ๊บมา คือ เซราโอล่า ได้แบบ V-Star มาเยอะก็ดีนะแต่ว่าซามาเซนต้ากับซามาเซนต้ายังไม่ออกนะซาเชียยังไม่ออกรีเฟียกับกาเซียไม่ออกเลยปึ้มวินัมเบล ตัวนี้เป็นเหล็กเหล็กมี2ตัว เหล็กมีซาเชียนกับซามาเซนต้า เหล็กมีซาเชียนกับซามาเซนต้าดูกันว่า มาดูกันว่ามันจะ เป็นตัวอะไร มีแค่2ตัวเท่านั้นและเมตากอสก็เป็นเหล็กนะเมตากอสคิดเป็นเหล็กนะ ปึ๊บ ดูกันเป็นตัวอะไร ปึ๊บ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 นี่อุ้ย Super Ball Hyper Ball ปึ๊บปึ๊บได้เซกิโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นซาเชียน ซาเชียน V-Star ครับผมนี่ซาเชียน V-Star มาแล้ว ไงเฟี้ยวเฟี้ยวเป็ดมากนะ ข้างหลังก็เป็นหญ้าเหมือนเดิม แล้วดูข้างหลังนี้เป็นคิบานะครับผมแล้วก็เลเวลบอล กล่องที่6เฮ้ย นี่เรายังไม่ออกตัวแบบ ที่มันมีอยู่แล้วเลยนะแบบไดเคนคีไคลิกี้แล้วก็ ลิซาดอนยังไม่ออกเลยนะ1 2ปึ๊บ หุ้ย ดัมเบลแปลว่าเราได้ซาเชียน2ตัว เฮ้ย ซาเชียนซาเชียนมาดูนี่ว่าใช่ซาเชียนไหม แต่พี่หนึ่งว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ มาดูกัน ชึบ น่าจะได้เหมือนกันหมดเลยนี่ได้เซกิได้เหมือนกันหมดเลยนี่เป็นซาเชียนจริงๆด้วย ซาเชียนครับผมอันนี้ซ้ำนะพี่หนึ่งจะไม่โชว์นะ จะไม่โชว์เพิ่มนะอันนี้ซ้ำ โอเคข้างหลังเป็นอะไรเป็น เลเวลบอลแล้วก็เป็น เชือกหลบหนีโอเคต่อครับผม ไม่รู้ว่า จะ ได้เปิดแบบเจออะไรแปลกๆไหมอะ ดีออกซี่ยังไม่ออกเลยนะแล้วเหล่าอีวีของเราก็ยังไม่ออกสักตัวเลย มาหนึ่งสองปึ๊บเอ้ยดัมเบลอีกแล้ว ทำ deck ซาเชียนไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ยังไงเนี่ย ทำ deck ซาเชียนไหม น่าจะดีอยู่นะ ซาเชียนแน่นอน ไม่ต้องสืบไปเสียเวลานี่ยังไงก็คือซาเชียน ข้างหลังเป็นพลังจิต ข้างหลังเป็นพลังจิตอุ้ยบอสสองใบ อุ้ยบ้า บอสสองใบ ได้ค้อนได้กันนะได้โอ้ยบอสสองใบทุกคนเลดโหดโหดจัด starter หนึ่งกล่องแม่งได้บอสสองใบอ่ะคิดดูแล้วกัน ดูอันนี้อะไรหนึ่งสองปุ๊บ อะไรอ่ะ ยันยันมา ขอทายว่าน่าจะเป็นรีเฟีย รีเฟีย V-Star อย่างแน่นอน อุ้ยถ้าเป็นรีเฟีย V-Star นี่แบบ กรีดเลยนะ อยากได้รีเฟีย อยากได้สักสองคู่ด้วยซ้ำเนี่ย มาดูกันดิ รีเฟีย V-Star ไหมปึ๊บ ปึ๊บนี่เป็นไทเปอร์บอล แน่นอนครับความสดใสของนาธาเนะมาเนี่ยรีเฟียแน่ๆนี่ไง รีเฟีย V-Star อ๋อข้างหลังเป็นพลังจิตบอสสองใบอีกหรือเปล่า ไอ้บอสใบเดียวอ่ะอันนี้ข้างหลังเป็นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮินาสึ เลือกโปเกมอนวิวัฒนาการได้สูงสุด3ใบจากฝ่ายเรายกเว้นที่มีโกดให้ฝ่ายตรงข้ามดูแลขึ้นมือและสับการ์ดอ๋อ โอเค อันนี้ได้รีเฟีย ได้รีเฟียได้รีเฟีย วางไว้ปึ๊บ เหลือ2กล่องสุดท้ายแล้วเหลือ2กล่องสุดท้ายมาดูกันว่ามันจะเป็นอะไร <laughs> ซาเชียน3กล่อง ซาเชียนออกพร้อมกัน3กล่องป้าบอคอแตกมาก มา1 2ปุ๊บพิกาชู นี่แหละคือเซราโอล่า เซราโอล่า V-Star ใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก ต้องให้เธอแก้ อะไรวะ <laughs> อะไรวะมา ปึ๊บ ปึ๊บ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  เทือกเขาแห่ง นี่มาแล้วปึ๊บข้างหลังเป็นนี่นะข้างหลังเป็นต่อสู้มาดูดิเป็นอะไร ปึ๊บปึ๊บบอสสองใบเจ้าบอสสองใบ ต่อ ข้างหลังเป็นเชือกโอเค เชือกเรเวลบอลอันนี้ซ้ำนะเดี๋ยวเอาออก กล่องสุดท้ายท่านผู้ชม กล่องสุดท้าย มาดูกันเลยดีกว่าว่าคืออะไร มาถึงตรงนี้แล้วถ้าใครอยากได้ starter เปลี่ยนผ่าน V Starter Deck เปลี่ยนผ่านอย่างพี่หนึ่งนะไปหาซื้อได้ที่ร้านนัดการ์ดครับผม Mega Plaza ชั้น 5 ขึ้นไปได้เลย มีแน่นอนนะครับผมมาลุ้นกันเป็นอะไรปึ๊บ อะไรอ่ะ ฮิบาสคืออะไรวะตัวอะไรวะ ตอนนี้เป็นน้ำน้ำน่าจะมีอยู่ตัวเดียวไหมอ่ะกาเซียปะ น่าจะกาเซียปะ กราเซียแน่นอน ฟันธงกาเซียแน่นอน มาดูกันว่า กราเซียหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมปึ๊บ ปึ๊บได้เป็น อุ้ยโอ้โหมีไข่ให้ด้วยโอ้ยโคตรเฟี้ยวเลยมีไข่ให้หนึ่งใบ แล้วก็มีเป็นกราเซียจริงด้วยครับท่านผู้ชมกราเซียเจ้าปลาน้อยได้กราเซียนะ มีเอนเต้มีเอ็นนิว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีซานะจูนปึ๊บปึ๊บมีบอสมีเครื่องหอมมีคีบานะโอเค ปึ๊บมานี่คือ หนึ่งแถวของพี่หนึ่งครับนี่อันนี้รวมไอ้เจ้าซาเชียนนี้ด้วยคือข้างหน้าจะเป็นยังไงถ้าข้างหน้าเนี่ยมันจะการันตีว่า ได้อะไร แต่ข้างหลังอ่ะพวกการ์ดเทรนเนอร์ ต่างๆเนี่ยมันจะไม่การันตีนะพวกการ์ดเทรนเนอร์เพราะว่าต้องไปสุ่มเอาอีกทีนะว่าการ์ดเทรนเนอร์ที่อยู่แถวหลังมันคืออะไรนะครับผมมีโอกาสได้คำสั่งบอสถึง2ใบแล้วก็มีโอกาสได้ เซเลน่าด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง starter deck ที่ค่อนข้างคุ้มค่าแต่ว่าเรายังไม่เห็น อีเตอร์กหารกับดาร์คแพดในกล่อง starter แถวนี้เลยเพราะว่าออกเป็นตัวใหม่ ทั้งหมดเลยไม่มีตัวเก่าเลยไม่ออลิซาดอนไม่ออก ไดเคนคิไม่ออกไคลิกี้ไม่ออกนะผมถือว่าเป็น หนึ่งกล่องที่พี่หนึ่งรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากซาเชียนออก3ตัวแต่ว่าเสียดายซาเชียนออกเยอะไปนิดนึงครับผมพี่หนึ่งอยากได้สมาเซนต้านะเอาจริงๆ แต่ได้ซาเชียนก็ไม่เป็นไรโอเค สำหรับคนที่อยากได้V Starter Deck เปลี่ยนผ่านอย่างพี่หนึ่งอย่าลืมนะผมไปที่ร้านนัดการ์ด Mega Plaza ชั้น 5 ขึ้นไปได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่า ไปแล้วเจอพี่หนึ่งก็ทักกันได้นะครับผม <laughs> โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยสำหรับคลิปหน้าพี่หนึ่งจะทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่หนึ่งขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว โอ้โหโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวเป็ด ไม่ได้ของซ้ำเบย แล้วที่แปลกประหลาดมากไปกว่านั้นนั่นก็คือนี่เขาแถมป้าย V-Star มาให้ด้วยเฮ้ยอันนี้แบบตอนพี่หนึ่งถ่ายหลักไม่ได้สังเกตเลยเนี่ยมีป้าย V-Star ด้วยเนี่ย